แม่ขี้เกียจสระผม
หนูเป่าพัดลมเป่าขี้เกียจใจ
เช้าเลยเช้าโรงพยาบาลเลยวันนี้ <laughs> นั่งนาน
ลื่นเก้าอี้ลื่น
คนไข้เยอะกับหมอหมอน้อย
อยู่บ้านไกลๆเลยตายเลยพวกวันนอก
ครับ
หมอเข้าเวรมันน้อยไงหมอเข้าเวรคน
มัน
เนี่ยตอนกินหญ้า
เดียว
ครับ
เลยเสร็จนั่นแหละแล้วขึ้นบี
อาจจะมีหมอสองคนก็อาจจะลาก็ได้ไง
ที เอสกลับหอต้องแบบยืนหลบมุม
ครับ
ก็เลยช้า
ทุกคนจะรู้
แม่ขี้เกียจสระผม
ก็ไม่ไปผมว่าเรื่องเดียว
โอวาทของ
โอวาทปาติโมกข์
โอว่า
จุดเทียนเลย
เป็นโอวาทพ่อ
เอาทุกเกี่ยวตัวโอวาท
อืมโอเคโอว่าก่อน
ตั้งนะโมสามจบ
คุณตาคุณยาย
ทำไม
ดีใจมากที่ลูกหลาน ทุกคนรวมกัน มาให้กำลังใจ คุณตาคุณยาย กตัญญูกตเวที ลูกคุณบิดามารดา นั่น
ดูหน้าตาก่อน
เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่
มองดู
ขอให้ลูกหลานทุกคน
เตรียมไปหอมแก้มนะ
อยู่เย็นเป็นสุข
แจกตังค์เด้อ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้คุณพระ คุ้มครองลูกหลานทุกคน วันนี้วันที่สิบแปด ตรงกับวันคล้ายวันเกิดคุณตา อายุ วันนี้เต็มแปดสิบแปดปี พรุ่งนี้ก็จะย่างเข้าแปดสิบเก้า ดังนั้นอายุที่ยืนยาวมาถึงวันนี้ก็ด้วย บุญ บารมี ตั้งแต่ชาติปางก่อน บวกกับ บารมีที่สร้างสมไว้ในปัจจุบัน โดยเฉพาะการงานของตา ได้สร้างอ่างเก็บน้ำไว้ให้ชาวบ้าน ได้ใช้ ประมาณสิบกว่าโครงการ และก็ได้สร้างถนนหนทาง โดยเฉพาะหน้าบ้านของเรานี่ จะเป็นน้ำก็ดีเป็นไฟก็ดีเป็นถนนก็ดีด้วย บารมีของคุณตา ที่ สะสมไว้ ถึงได้อยู่ถึงวันนี้ ดังนั้น ขอให้ลูกหลานทุกคนสามัคคีปองดองกัน และใครสามัคคีกันอย่างวันนี้
หน้าเตรียมไปหอมแก้ม
ก็ไม่มีอะไรที่จะกล่าวก็จบกันเพียงแค่นี้
ไปลูกหอมสองข้างเลยนะ
ไปไปเชิญเลย
หอมสองข้างเลยไปหอมสองข้าง
เชิญเลย
อ่าไอ้ไอ้ตี
เลย ข้างนู้นด้วยข้างนู้นด้วย
พูดท่านตั้งตัว
เอาไปก่อน
สาธุ
แม่
โอ้โห
กินก่อน
โอ้คนแร
เลย อ่าค่าหอมแก้มนะหอมอีกครั้งหนึ่งได้อีกสองครั้ง
สัญญาเอา
ซอนย่าหอมด้วยซอนย่า
สัญญาก็หอมด้วยนะหอมแก้มตาก่อน
หอม
เอาหอมก่อน
หอม
นั่นไงไม่ได้หอมสองใบหอมข้างหนึ่งก็ได้
โอ้ดีน่าไม่มาไม่มาเลย
เอาหอมข้างหนึ่ง
ได้ด้วย หอมหอมเผื่อดีน่าด้วย
เออเอาหอมข้างหนึ่งเร็ว
ใส่หอมเผื่อจีนโกะดิ
เอาไปหอมหัวดีกว่าลุกขึ้นอันนี้ไวอันนี้ไวกันนะ
หอมเผื่อทุกคน
ใช่เนาะ
เอาจุดเทียน
ไฟด้วยไฟด้วย
เตรียม เตรียมอย่าอย่าโยกมากเก้าอี้จะขาหักลูก
มันลื่น
มีไม่ขีดใหม่
ด้านหลังนั่นไง
อันอันนี้ยิงเตาแก๊สบ่มีบ่
ไม่มีนะ
ทำไมจะไม่มีอยู่หลังบ้าน
ไอโก้ไม่อยู่ไม่มีไฟเลย
บอกว่าจะไม่มีไม่มี
ยายเห็นอยู่ดีผู้ใดออกไป
มันชื้น มันชื้น
นี่เกิดอะไรเนี่ย
ทิ้งทางขยะโลดบ่ติด
เอาเก็บไว้ เก็บไว้ดีๆ
ใส่กระเป๋าไว้
กระเป๋ามีไหมกางเกงมีไหม
รู้แล้ว
เมื่อไฟเลย
โอ้ยมีสกปรกด้วยเงินไอ้นี่
ไม่บอกให้เอาใส่ในกระปุก
เอาเหรอนึกนึกว่ามันสกปรก
พัดลมพัดลม
เพชรนั่นผนัง
เอาเป็นปิ่นเลยลูก
คุณนายเนาะ
อันไหนอันไหนมาดาม
ปิดอันหนึ่งบอก
ลมปิดพัดลม
ปิดแล้วปิดแล้ว
อ่ะเจมส์
ฮะอะไรปิดไฟ
music music
ปิดไฟไหม
นะปิดปิดครับปิด
แต่ร้องจะเปิด
โอ้
มืดเลย มาร้องแม่
อ๋อ
มี music Happy birthday to you Day to you
คือไม่
เอาไปดูมันเร็วอ่ะ
อันนี้เปิดให้ไดมอนด์
โอ้ ใหม่ดิ
อันนี้เปิดให้หลาน มีโฆษณาด้วยแบบนี้
บอกให้ใช้ YouTube Premium
เออเทียนมันใส่เค้กไปเลยไหม
ร้องเอา
เอาอย่างหนึ่งสองสาม Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าใช่ไหม
เอาแม่
เอาเป่าแม่เจ้าของเค้ก
ดับแล้วก่อนสับ
แม่เทียนมันใส่เค้กเป็นไรไหม
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
เทียนมันกินได้เหรอ
เอาให้ตา
ตัดค่ะ
ให้ตาผสมมาเลย
แม่เทียนกินได้เหรอ
เอาช้อนมา
มาตัดแม่ก็จะตัดนะ
ตาตัดแล้วเอาเทียนออก
เราเฮ็ดเป็นดอก
ตัดเป็นสี่เหลี่ยม
อืมตำไปเลย ตัดลวดข้าว
อืม
เออเทียน
เอามีดแซะออกก็ได้
เทียนมา
โอ้
เอาโอเค
เค้กอะไรทำไมมันมันมันเป็นแบนๆนะเค้กมันคือ <laughs> ฟูฟู
ตาตัดเค้ก
ตัดเค้กแม่
ตัดสี่เหลี่ยม
เอามาใกล้
ตัดเป็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวแต่เราติดตัดมัน
ๆอันโลด
อืม
กดลง
มีบาทมั้ยเลย
บาดดอก
อ่า
ให้ยายทีนี้ให้ยายก่อนเพื่อนเลย ยายกินยาแล้วควบคุมก่อน
เค้กแล้วค่อยไปกินยา
เอาก่อน
กินเค้ก
อ่ะลองเจ้าภาพ
มา
ช็อกโกแลตยายว่ากินดอกขม
โอ้ยโอ้ยเขาไม่ได้ใส่ไอ้
ให้
โกโก้เยอะ
ต้นยากิน
มันบอกขม
มันหวาน
มันเป็นโกโก้
จะตรวจเลือดอยู่อาทิตย์หน้า
สุกหน้า
ยายมีนัดมีนัดหมอ
ไม่ได้ตัดเลยกัน
กดลง
อืมได้แล้วอืมนี่ไงที่ตัด
พรุ่งนี้มัมแฟร์นะเจมส์พรุ่งนี้เซนทรัล มัมแฟร์
ของกินทุกวันอุดรมาโคตร
ไม่ให้อ้วน
เออเรื่องง่ายของกิน
มีแต่ของแซ่บ
อย่า
เออพาย
ยาย
มัมปีแบบที่
แม่กับตา
พาทีมงานไปเปิดหูเปิดตาแล้วทีมงานเยอะเลย
ลูกหลายแหงกิน
เออ
ไปแล้ว
อ่ะยาย
ลูกมันตามเนี่ย
อร่อย
ได้ได้ขนมไป
จิโกบ
ชอบลุกแรงๆปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
แม่
เอายายนั่งเลยยาย
อร่อยมาก
แข็งแข็งแรง
อืม
ลุกแรงๆแล้ว
เมื่อกี้กินเสร็จเมื่อกี้เป็นแผ่นๆบาง
เออเดี๋ยวรอพี่ข้าวตักให้
ไม่รุ่นเนาะคนบอก
หน้าทอยไงลุกแรงไง
เชิญค่ะ
เข้าไอซียูเลย หน้ามืด
หน้ามืด
เออ ล้มเลย
มันต้องค่อยๆลุก
ครับ
ไปยืนซะก่อนตั้งหลักซะก่อนค่อยเดินได้
ครับ
ๆ
โอ้ยมันหนักมีด
อันนี้ตื่นปุ๊บ กระโดดปึ้งขึ้นมายืนเลยแม่ ขาพับเลย
เอาชิ้นไหน
เอาเลยเอาเลยลูก
นี่นี่ของยาย
ไหนก็ได้กินเลยแม่อยู่ไหนเอาแม่ เนาะ
อิ่มละ
ไม่เยอะไม่เยอะกลัวอ้วนเหรอ
ตัวนอนไหน
โอเค
มีจานเอา
ไม่กลัวอ้วนเหรอ
เอาหมด
เอาหมดละ
กินทุกอย่าง
<coughs> ไม่กินบ่
เดี๋ยวเรากินหมูกระทะพ่อจะกินเค้ก
เค้กช็อกโกแลตของอาตี
สวัสดีปีใหม่ไง Happy birthday สิบอกว่า Happy birthday
ไปไหนไป Happy birthday
Happy birthday ตาแม่
Happy birthday
หอมแก้มด้วยสิก่อนก็หอมแก้มก่อนเออนั่นแหละสองข้างยัง
สอง
เออสองข้าง
มีผู้เดียว
เอากบก็หอมแก้มสิเอาหอมเลยไม่เป็นไร
ตาหน้าไม่มัน
เอาแก้มใส่ก็ได้
หน้าตัวเองเลยน้ำมัน
วันนี้หน้ายังไม่มันเลยเนี่ย
เออใช่เนาะ
เนี่ยไม่มันเลย
ใช่โอ้หน้าดีหน้าดี
มาแปดสิบสองเลย
จะเปิดให้
ร้อน
อ่ะแกะ เก็บซองไว้ดีๆนะลูก ตัดตัดอย่างปลานี่แล้วเก็บถุงไว้เป็นที่ระลึกด้วย อีกสักสามสิบปีข้างหน้าลูกอาจจะแบบ โอ้ถุงโคตรคลาสสิกเลยอะไรเงี้ย ดึงเลย มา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 ถือกล้องมา ถือกล้องหันมาทางพ่อ อืม เพราะมันต้องใช้กรรไกร อ๋อเขาไม่ได้แปะคอเทปมาเหรอ อ้ายของแท้ ทรงคุณค่ามีกล่องด้วย เอ้ยกล่องเขียว โอ้ทำดีเนาะ นี่แหละงานของออกแบบผลิตภัณฑ์
ไม่ใช่
เหรอ
เขาไม่ได้สอนให้ขึ้น pattern กล่องกระดาษ
กี่พันวะเนี่ย อ๋อ ติดเหรียญนี่มาแปลว่าได้เกียรตินิยมเหรอ หรือว่าหรืออ๋อมีอยู่แล้วเหรอ โอ้กล่องเอามาตั้ง เอามาตั้งก็ได้ ตั้งโชว์ก็ต้องห้องนอนเหรอครับ มีที่ตั้ง ไม่ต้องตั้งหรอก ดูเสร็จแล้วก็เก็บคืนใส่กล่องเหมือนเดิมแหละ เปิดดู
เออดีนะเขียนชื่อถูก